สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะนี่นะคะ มื้อนี้นะคะพี่บายจะมากินต้มมาม่านะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะต้มมาม่าหม้อหนึ่งเล่นเพื่อนห่อเดียวได้ในพี่น้องเต็มหม้อนะคะเราใส่หลายอย่างนะคะเนาะ ก็จะมี อะไรนะ ทอดมันปลานะคะ มีมิกซ์ซีฟู้ดนะคะเพื่อนเนาะที่ใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะคะตามมาเด้อพี่น้องนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะมื้อนี้นะคะเราเป็นมื้อง่ายๆนะคะอันต้มมาม่าพี่น้องนะคะ มื้อง่ายๆนะคะ สไตล์ Bai Buriram พี่น้องนะคะต้มมาม่าเฮาใส่หยังแน่นะคะนี่คือมาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะเพื่อนเนาะ เห็นนะมาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะ ใส่นี่นะคะทอดมันปลานะคะทอดมันปลากรายนะคะ ทอดมันปลากายนะคะ แล้วก็ mix ซีฟู้ดนะคะพี่น้องแล้วก็ใส่ไข่น้ำนะคะหนึ่งใบนะคะ ผักก็จะมี bok choy นะคะ bok choy หรือว่ากวางตุ้งญี่ปุ่นเราเนี่ยค่ะ พี่น้อง mix ซีฟู้ดนะคะเป็นอันพวกปลาหมึกแล้วก็ หอยแมงภู่นะคะเรามากินเมนูง่ายๆว่าได้ไปไซพี่น้อง วันนี้อันทำงานอยู่บ้านนะคะตัดขนหมานะคะ ตัดขนหมา ตัดขนหมาอาบน้ำหมานะคะเพิ่งจะแล้วพี่น้องเพิ่งจะแล้วหิวเข่านะคะ แซ่บคือเก่านะคะพี่น้องเอ้ยอดอยากกินนั่นดีหลายเถาะมันบ่มีกินนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ แซ่บคือเก่าพี่น้องเรากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะคะ มีคนบอกว่า อันเมียฝรั่ง คือกินอัน น้อยแท้พี่น้อง ชีวิตจริงๆนะคะเพื่อนเรากินแบบนี้นะคะเราจะไปเวอร์วังอลังการ เป็นการแสดงได้จังไดพี่น้องตัวจริงๆกินแบบนี้เราจะให้ไปอัน ซื้อของหลายๆมากินเพื่อจะให้มัน อันนี้มันบ่ใช่เนาะเพื่อนเนาะ ชีวิตของพี่บาย เราไม่ใช่นักแสดงเนาะพี่น้องเฮาบ่แม่นซุปตาเฮาบ่แม่นนักแสดงนะคะเพื่อน เว้ามาแล้วก็ให้จ่มในเถาะพี่น้อง มีแต่คนดูถูกเนาะ หาว่ากินนั่น กินนั่นจังสั่นจังซี่พี่น้อง ถ้ามันมีกินจังซี่สิให้กินจังใดล่ะ อันนี้มันนั่นมันมีกินอย่างนี้จะให้กินยังไงเพื่อน มีมาม่ากินก็ดีไปแห้งแล้วพี่น้องยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะช่วง โรคระบาดอย่างนี้นะคะประกาศล็อกดาวน์อีกแล้วนะคะเพื่อนอย่าไปกินเกินตัวนะคะเพื่อนเนาะมันจะ บ่มีสิกินในอนาคตนะคะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มตลอดตลอดนะคะทุกวันทุกวันเนาะ การใช้ชีวิตก็ต้อง มีการมัธยัสถ์นะคะต้องระวังตัวนะคะพี่น้อง อันนี้เพราะว่าไผนะคะเพื่อน คือทุกคนจะต้องรู้จักตัวเองนะคะ จะต้องรู้จักตัวเองในการใช้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ บอกมาแล้วก็จ่มนะคะโอ้ยเจ้ามาจ่มเก่งแท้ เขาเรียกว่าเป็นการระบายเนาะค่ะนะคะเพื่อนเนาะมันเรียกว่าเป็นการระบาย เว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้อง โรคระบาดกับบ่ฮู้จักแล้วจักเบิดจักเทื่อนะคะเนาะ คิดถึงคนบ้านเรานะบางคนมาม่าแทบจะไม่มีกินเลยนะบางคนอ่ะ มาม่าแบบนี้ยังหากินยากเลยนะ พี่น้อง มาม่าน่ะบางคนแทบจะไม่มีเงินซื้อเลยนะถ้าเรามีกินเราจงภูมิใจที่เรามีกินนะ ถ้าใครมีเงินมีอะไรก็ ซื้อของที่มันเป็นของแห้งที่ว่ามันเก็บ ตุนได้นะเพื่อนเนาะ ก็เก็บ สะสมตุนไว้มั่งนะคะเพื่อแก้ขัดเนาะ เพื่อแก้ขัดเนาะแต่ของสดของเปียกอะไรเราตุนมากไม่ได้มันจะเสียเนาะเราก็ตุนของแห้งเหมือนพี่ปายตุนของแห้งนะคะเพื่อนเนาะ พวกกันมาม่า พวกมาม่าพวกกันเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เต็มเลยนะคะเพื่อนเนาะตุนไว้นะคะ กินไปคุยไปจ่มไปนะคะชีวิตนี้บ่ฮู้ว่า อนาคตสิเป็นจังใดนะคะเนาะเพื่อนเนาะ โชคดีหน่อยตรงที่เราอยู่ต่างจังหวัดนี่แหละค่ะเพื่อนไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงเนาะ เชื่อไหมเพื่อนคนที่เขาใช้ชีวิตในเมืองหลวงนี่ลำบากนะ ลำบากเด้อพี่น้องคนที่อยู่ในเมืองหลวงตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่ ประเทศใดนะคะการใช้ชีวิตที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างเข้มงวดนะสตริกมากนะ พี่ใบอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยพี่ใบมีความสุขที่สุดแล้วนะคะมีกินอย่างนี้ก็ดีใจแล้วบางวันกินกุ้งตัวใหญ่บางวันกินกุ้งตัวน้อยนะคะเพื่อนเนาะ ก็ แบ่งๆกันไปนะคะพี่น้อง แซ่บคือเก่านะคะตัวเล็กตัวใหญ่แซ่บคือเก่านะคะ พี่น้อง อยากกินมักทุเรียนหลายหลายนะเจอเห็นเขากินทุเรียนเนาะเห็นในอัน นั่นคลิปยุทธพงษ์น่ะหยุดเอ้ยอยากกินทุเรียนหลายหยุด เฮ็ดจังใดสิได้กินน้ำเขาเนาะนี่เนาะ เห็นแล้วก็อยากเนาะพากันโพสให้เห็นนะคะทุเรียนนะคะอยากกินหมอนเนี่ยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเพื่อนเนาะกินไปจ้มไปพี่น้องนะ นี่เป็นมื้อเย็นนะพี่น้องมื้อเย็นได้นะมื้อเย็นพี่ไปนะ เพราะว่าบ่ได้กินข้าวเที่ยงเด้ บ่ได้กินข้าวเที่ยงกินอาหารเช้านะคะกินเป็น ซีเรียลนะคะซีเรียลเราก็ใส่ผลไม้นะคะ สองอย่างนะเพื่อนก็ใส่กล้วยแล้วก็ใส่ลูกเพ แล้วก็นมสดนะคะนมสดแล้วก็โยเกิร์ตนะคะเป็นมื้อเช้านะก็ของพี่ไปแล้วก็คุณสามีเนาะนี่แล้วก็เป็นนี่ก็เขาเรียกว่า มื้อบ่ายนะเพราะว่ามัน4 โมงแลงแล้วพี่น้องกลายเป็นมื้อเย็นเลยนะคะเพื่อน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะที่เข้ามาฟังอัน Bai Buriram นั่งจมพี่น้องนะคะ ใครชอบวิดีโออย่างไรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปนะคะมื้อนี้ต้อง ไปก่อนละเด้อนะคะบ๊ายบาย